Welcome to Malaysia. นับจากศตวรรษที่ ยี่สิบ เป็นช่วงที่หลาย ๆ ประเทศในอาเซียนเริ่มดำเนินการโครงการต่าง ๆ โดยพัฒนาศักยภาพของประเทศในรูปแบบที่ต่างกันไป สหพันธรัฐมาเลเซียก็เช่นเดียวกัน เป็นเวลากว่า ห้าสิบ ปีแล้วที่ประเทศได้รับเอกราชจากอังกฤษ มาเลเซียได้เริ่มพัฒนาบทบาทของประเทศให้เป็นไปตามบทบาทของตนเองได้อย่างน่าทึ่ง เพื่อนำประเทศไปสู่ยุคแห่งการก้าวไปข้างหน้าค่ะ ธงชาติมาเลเซีย หรือเรียกชื่ออีกอย่างหนึ่งว่า จาลูแกมิลัน แปลว่าธงริ้วแห่งความรุ่งเรือง ตราแผ่นดินของประเทศมาเลเซีย ประกอบด้วยส่วนหลักๆ ห้า ส่วนคือโล่ เสือโคร่งสองตัว พระจันทร์เสี้ยวสีเหลือง ดาวสีเหลือง สิบสี่ แฉก และแถบผ้า สหพันธรัฐมาเลเซีย ประกอบด้วยดินแดนสองส่วน ได้แก่มาเลเซียตะวันตก ซึ่งตั้งอยู่บนคาบสมุทรมลายู พรมแดนด้านเหนือติดกับประเทศไทย และปลายคาบสมุทรติดกับประเทศสิงคโปร์ ส่วนมาเลเซียตะวันออก ตั้งอยู่บนเกาะบอร์เนียว ประกอบด้วยรัฐซาราวักและซาบาห์ ในการนี้นักท่องเที่ยวสามารถเลือกได้ว่าจะท่องเที่ยวไปในตัวเมืองที่ทันสมัย หรือจะไปในส่วนที่เงียบสงบ เพื่อสัมผัสธรรมชาติของประเทศแห่งนี้ก็ได้นะคะ ในด้านเศรษฐกิจของประเทศมาเลเซีย เราสามารถแบ่งออกเป็น สาม ด้านใหญ่ๆ ดังนี้ ด้านที่ หนึ่ง ด้านการค้า มาเลเซียเป็นคู่ค้าอันดับ ห้า ของไทย ในขณะที่ไทยก็เป็นคู่ค้าอันดับ ห้า ของมาเลเซียเช่นกัน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม การค้าระหว่างกันมีมูลค่า สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ไทยส่งออกไปมาเลเซียมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าร้อยหกสิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ และนำเข้าจากมาเลเซียมูลค่า หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ สินค้าส่งออกของไทยไปยังมาเลเซียได้แก่ คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์และส่วนประกอบรถยนต์ อุปกรณ์และส่วนประกอบยางพารา น้ำมันสำเร็จรูป แผงวงจรไฟฟ้า ผลิตภัณฑ์ยาง เคมีภัณฑ์ เหล็กกล้า และผลิตภัณฑ์มอเตอร์และเครื่องกำเนิดไฟฟ้า สินค้าที่ไทยนำเข้าจากมาเลเซียประกอบด้วย เครื่องคอมพิวเตอร์ อุปกรณ์และส่วนประกอบน้ำมันดิบ เครื่องจักรไฟฟ้า และส่วนประกอบสื่อบันทึกข้อมูลภาพและ
วันนี้นะคะ กลุ่มของดิฉันก็มีหนึ่งตัวอย่างธุรกิจนะคะ ที่จะมานำเสนอที่สามารถประกอบเป็นอาชีพในประเทศมาเลเซียได้นะคะ นั่นก็คือธุรกิจการขายอาหารทะเลสดค่ะ สาเหตุที่กลุ่มของดิฉันเลือกธุรกิจการขายอาหารทะเลสดนะคะ เนื่องมาจากประเทศมาเลเซียมีพื้นที่ติดต่อกับประเทศกับประเทศไทยนะคะ ซึ่งสามารถนำอาหารสดจากประเทศไทยเข้ามาขายในประเทศมาเลเซียได้ค่ะ และประเทศมาเลเซียส่วนน้อยนะคะ ที่จะมีที่จะมีธุรกิจการขายอาหารทะเลสดค่ะ
สำหรับอาหารทะเลนะคะ ที่คาดว่าจะนำไปขายในประเทศมาเลเซียนะคะ ก็มีกั้ง มีกุ้ง มีปลาทะเล มีปลาหมึก ปูทะเล และก็หอยค่ะ กั้งนะคะ กิโลกรัมละ สองร้อย บาท เท่ากับ สองพัน ริงกิตค่ะ กุ้งนะคะ กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อยแปดสิบ บาทค่ะ เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อยถึงสามพันแปดร้อย ริงกิตค่ะ ปลาทะเลนะคะ กิโลกรัมละ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เท่ากับ เก้าร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย ริงกิตค่ะ ส่วนปลาหมึกนะคะ กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทค่ะ เท่ากับ หนึ่งพันถึงสองพัน ริงกิตค่ะ ส่วนปูทะเลนะคะ กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทค่ะ เท่ากับ หนึ่งพันถึงเจ็ดพัน ริงกิตค่ะ ส่วนหอยนะคะ กิโลกรัมละ ห้าสิบถึงแปดสิบ บาท เท่ากับ เท่ากับ ห้าร้อยถึงแปดร้อย ริงกิตค่ะ
Terima kasih.